ความรู้สึกหลังดู Digimon Adventure 02 The Beginning หมูเก่งดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง วันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับ ไม่ได้มาทำข้อมูลดิจิมอนแต่จะมารีวิว movie ที่ผมเพิ่งไปดูมาเนาะซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในโรงเลยนะครับ ใครที่กำลังจะไปดูก็ฟังคลิปนี้ก่อน แต่ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังคลิปนี้เสร็จแล้วยังไงผมก็อยากให้ท่านผู้ชมไปดูอยู่ดีนะครับเพราะที่จริงแล้วผมจะบอกว่าในคลิปนี้อาจจะมีบางมุมที่ผมอาจจะพูดถึงสิ่งที่ผมผิดหวังนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ผมไม่ชอบอยู่บ้าง แต่ว่าโดยองค์รวมผมใช้คำว่าผมชอบ ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้ตั้งแต่ตอนต้นได้เลยนะครับว่าให้ประมาณ 8 นะก็คือแบบว่าไม่เลวเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์บ้างในบางจุดอย่างนี้ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะใช้คำว่ามีการสปอยเล็กน้อย ซึ่งเนื้อหาที่อาจจะมีหลุดแพรมๆสปอยมาเนี่ยอาจจะเป็นเนื้อหาที่ต่อยอดจากของ teaser ไปเล็กน้อยเท่านั้นเองครับถ้าท่านผู้ชมรับได้ในจุดนั้นก็ดูคลิปนี้ก่อนได้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยไม่อยากแบบรู้เนื้อหาอะไรก่อนเลย ก็ไปดูในโรงมาให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มาดูคลิปนี้แล้วก็จะได้พูดคุยกันนะ และทีนี้ผมขอนิดนึงถ้าเกิดว่าใครไปดูมาแล้ว และอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อหาที่มันสปอยลึกลงไปอีกนะครับแบบว่าอยากถามความเห็นผมในจุดนู้นจุดนี้อะไรเงี้ยเผื่อมีใครอยากรู้เนาะก็คอมเมนต์แล้วก็ใส่สปอยไข่ปลาไว้เยอะให้มันกดเพิ่มเติมได้เผื่อใครมาอ่านเป็นคอมเมนต์ก็จะได้ไม่ต้องเห็นสปอยนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของความรู้สึกของผมนะผมไปดูภาคนี้มาแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าชอบเลยก็คือเรื่องของการเอาเด็กที่ถูกเลือกในภาค Zero Two มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคือต้องบอกว่าตัวละครในภาค Zero Two ก็จะมีไดซุเกะมิยาโกะอิโอริเคนใช่ไหมแล้วฮิคาริกับทาเครุเนี่ยก็จะมามีบทบาทในภาคนี้ด้วยนะครับโดยที่ว่าตัวละครตัวหลักจริงๆของเนื้อเรื่องในภาคนี้ก็คือรุยนั่นเองครับซึ่งรุยคนนี้นะครับเขาเป็นตัวละครที่ผมใช้คำว่าไม่เคยมีแพลมๆหลุดออกมาในเนื้อเรื่องของดิจิมอนให้เราเห็นเลย และเขามีโปรไฟล์เป็นเด็กที่ถูกเลือกคนแรก ผู้ที่มีสายสัมพันธ์คนแรกกับดิจิมอนอะไรแบบนี้นะครับและทีนี้เนี่ยเรื่องราวตรงนี้เขาจะมาขยี้อะไรให้เราเห็นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องไปดูกันในโรง และทีนี้ผมจะใช้คำว่ามันเป็นความท้าทายของ movie นี้เป็นอย่างมากเลยครับผมว่าเขาจะสามารถทำให้เรารู้จักกับรุยได้ดีมากน้อยแค่ไหน พูดถึงในมุมของดิจิมอนคู่หูของรุยที่มันน่าจะมีบทบาทสำคัญอยู่ในภาคนี้อย่างเงี้ยเราจะได้รู้จักดิจิมอนตัวนั้นในมุมไหน เราจะได้รู้จักรุยในมุมไหน และวิธีการเล่าเขาจะเล่ายังไง ซึ่งผมจะบอกว่าวิธีการเล่าเกี่ยวกับอดีตแล้วก็เบื้องหลังของรุยเนี่ยน่าสนใจนะครับคือวิธีการประมาณนี้ไม่ค่อยได้เห็นในดิจิมอนเท่าไหร่ทีนี้ในส่วนของการเล่าอดีตของรุย ผมจะบอกว่ามันก็เล่าได้โอเค ซึ่งการเล่าเรื่องเนี่ยครับตัวละครที่เป็นฝั่งพระเอกของเรานะครับพวกไดซุเกะอย่างนี้ก็ต้องมีการรับรู้ คือเอาความรู้สึกของผมตอนดูเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนที่เขาพูดถึงอดีตของรุยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนเราไม่ได้สนใจพวกไดซุเกะเลยครับเราก็โฟกัสไปที่รุยเลย แต่พอรุยกลับมาอยู่กับพวกไดซุเกะปุ๊บเราจะเห็นว่ามันมีการเล่าเรื่องราวที่ balance สอดคล้องกัน โดยการเล่าอดีตของรุยเนี่ยผมขอใช้ว่ามันมี2 step นะครับ step ที่1เนี่ยให้โฟกัสไปเลยว่ารุยเป็นอะไรยังไงมานะครับส่วน step ที่2มันจะเป็นการเล่าในฐานะที่ว่าทุกคนจะต้องมีอารมณ์ร่วมกับอดีตของรุยมา แล้วทีนี้เนี่ยผมจะบอกว่าอดีตของรุยมันมีการเซอร์ไพรส์ในสิ่งที่ผมคาดไม่ถึง คือการดู Digimon Adventure นะครับผมก็เข้าใจนะว่ามันมีความหลอนความ dark เข้ามาในเนื้อเรื่องได้บ้าง แต่ว่าใน movie เนี้ยความหลอนกับความ dark มันเยอะกว่าที่ผมคิดนะครับคือผมรู้สึกว่าเขาเอาเรื่องราวตรงนี้มาใช้แล้วทีนี้เนี่ยจุดนั้นน่ะมันขยี้อารมณ์ของคนดูได้ดีมากๆซึ่งความ dark เนี่ยมันก็จะเกิดจากตัวของรุยเองด้วยที่เขามีอดีตแบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยดิจิมอนคู่หูของเขาก็เป็นแบบนี้และครอบครัวของเขาก็เป็นแบบนี้คือเหมือนกับว่ามันมีแรงกระทบจากความรู้สึกของรุยที่ตอนเป็นเด็กเป็นอย่างนี้นะและทีนี้พอมาเป็นเด็กที่ถูกเลือกคนแรกเสร็จปุ๊บมันก็เกิดเหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคแต่วันนึงเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ต้องมีจุดพลิกผันซึ่งจุดพลิกผันตรงนี้นะครับมันจะเล่าช่วงประมาณเกือบๆกลางเรื่องนะถ้าผมแบบว่ากะช่วงเวลาไม่ผิดนะมันจะเล่าช่วงกลางเรื่องและทีนี้เนี่ยมันก็จะไปตอบคำถามช่วงต้นที่รุยมีการปรากฏตัวขึ้นมาให้พวกไดซุเกะเห็นครั้งแรกว่าเป็นอะไรยังไงนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าการขมวดปมตรงนี้โอเคนะครับการที่เล่าอดีตของรุยในเวลาอันสั้นโอเคและทีนี้การทำให้ผมมีอารมณ์ร่วมไปกับรุยเนี่ยโอเคแต่ทีนี้แน่นอนว่าการปรากฏตัวของรุยมันจะต้องมีเรื่องราวอะไรบางอย่างให้พวกพระเอกเนี่ยต้องมามีส่วนร่วมแน่นอนแล้วซึ่งตรงนี้ก็จะต่อมาเรื่องที่ผมชอบเลยนะครับก็คือการที่พวกไดซุเกะเคนอิโอริมิยาโกะรวมกระทั่งทาเครุกับฮิคาริที่เขามามีส่วนร่วมกันในเนื้อเรื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าพวกเขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแต่พวกเขาไม่เปลี่ยนไปทุกคนจะเข้าใจความหมายนี้ไหมหนอคือถ้าพูดถึงอายุของพวกไดซุเกะนะครับเอาไดซุเกะเป็น base กันละกันเนาะไดซุเกะเนี่ยเขาเกิดปี 1991 และทีนี้ในเนื้อเรื่องเขาจะให้เป็นปี 2012 ครับผมเท่ากับว่าไดซุเกะจะมีอายุประมาณสัก 20 ปีต้นๆซึ่งอายุเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงจากภาค Zero Two มาเยอะแล้วในภาคไตรเราก็ไม่ได้เห็นบทบาทของไดซุเกะเลยส่วนในภาค Last Evolution ก็จะออกแนวเป็นตัว support อย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีเรื่องราวการต่อสู้หรือการโชว์วุฒิภาวะอะไรมากมายแต่ทีนี้นะครับการที่ได้มามีบทบาทเต็มๆของในภาค The Beginning นะไอ้ที่ผมบอกว่าพวกเขาโตขึ้นแต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปก็คือพวกเขาอ่ะเหมือนกับว่ามีความคิดความอ่านอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปความมุทะลุอะไรพวกนี้ก็จะหายไปซึ่งอารมณ์ประมาณพวกไทจิพวกยามาโตะนะครับที่ว่าพอโตขึ้นปุ๊บแนวคิดของการใช้ชีวิตการที่มีความสุขุมมากยิ่งขึ้นมีความระแวดระวังมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้เราเห็นซึ่งพวกไดซุเกะเท่าที่ผมสังเกตนะครับเป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยคือเขาดูมีความสุขุมมากยิ่งขึ้นแต่ทีนี้สิ่งที่มันยังมีอยู่ใน6คนครบถ้วนเลยก็คือความพูดจากวนตีนกันความแบบว่าพูดจาตลกๆกันพูดจาเล่นหยอกล้อกันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งความรู้สึกตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอายุช่วงประมาณ 25 ถึง 30 ไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นวัยทำงานกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนลองไปเจอเพื่อนในวัยสมัยแบบว่ามัธยมปลายหรือในมหาลัยก็ได้นะครับท่านผู้ชมจะรู้สึกว่าเราไปเจอสังคมทำงานเนี่ยเราต้องจริงจังเราต้องขึงขังซึ่งจุดเนี้ยมันจะหล่อหลอมให้เรามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีวุฒิภาวะมากขึ้นแต่ในทางกลับกันพอเรามาเจอกับเพื่อนที่เราคุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยยังอายุน้อยมีความบ้าบอกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีช่องว่างมีมุมให้เราเล่นมุกตลกตลกฮาเฮกันซึ่งผมก็เป็นนะเวลาที่ได้เจอเพื่อนมหาลัยอย่างเงี้ยผมจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันพูดจาฮาเฮบ้าบอกันได้เหมือนเรายังไม่อายุ30กันเลยอะไรแบบนี้นะครับมันจะมี feeling ประมาณนี้ซึ่งผมสัมผัสอะไรพวกนี้ได้จากพวกไดซุเกะผมก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นเสน่ห์ที่ดีที่เขาใส่เข้ามาแต่ในทางกลับกันพอเขามาเจอตัวละครที่ไม่คุ้นเคยอย่างรุยที่เพิ่งรู้จักกันไม่นานแต่ว่าพอมีเรื่องราวการเล่าอดีตที่มันครอบคลุมแล้วทำให้พวกไดซุเกะเชื่อ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยกับรุยจริงๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าช่องว่างระหว่างรุยมันโอเคพร้อมกับเขาเอาเรื่องนึงก็คือเรื่องของดิจิมอนคู่หูมาเป็นตัวเชื่อมระหว่างพวกไดสุเกะกับรุยอย่างนี้ด้วยว่าการมีดิจิมอนคู่หูเนี่ยแต่ละคนแต่ละรุ่นเขาตีความกันยังไงมันก็จะมีความแตกต่างตรงนี้ให้เราเห็นซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นความรู้สึกที่ถ้าทุกคนดูเนี่ยความรู้สึกแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับแนะนำให้ลองไปดูกันนะอันนี้ผมขอยังไม่พูดถึงในการลงรายละเอียดกันแล้วกันก็เอาเป็นว่าภาพของเนื้อเรื่องตัวละครเก่ามาเจอตัวละครใหม่ก็จะเป็นภาพประมาณนี้แต่สุดท้ายในเรื่องของตัวละครผมขอปิดด้วยประเด็นนี้ก็แล้วกันถ้าทุกคนสังเกตตอนดู Last Evolution Kizuna ใช่ไหมครับตอนที่ Eosmon มาบุกทั่วโลกอย่างเงี้ยพวกไดซุเกะก็จะออกเป็นตัว support ที่คอยช่วยเหลือพวกเด็กๆคนอื่นอีกทีนึงใช่ไหมแต่พอมาเป็นภาคนี้ปุ๊บเนี่ยพอเรานึกย้อนไปในภาค Last Evolution Kizuna ว่ามันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บพวกไทจิไม่มีโอกาสได้มาร่วมต่อสู้แล้วอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นการตัดประเด็นไปนะครับว่าไม่ต้องมีพวกไทจิแล้วพวกไดซุเกะในฐานะที่ว่ายังมีดิจิมอนคู่หูของตัวเองอยู่ต้องเป็นคนที่แก้ปัญหากันเองนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกไทจิจะไม่มีบทบาทเลยก็พอมีบทบาทยุบยิบยับย่อยให้เราเห็นกันได้บ้างคืออารมณ์ประมาณว่า movie ของพี่ๆไทจิเนี่ยพี่ๆไทจิเป็นตัวหลักแล้ว movie นี้พวกผมขอเป็นตัวหลักกันบ้างนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ผมรู้สึกในบทบาทตรงนี้นะครับไม่ได้รู้สึกแย่เลยนะรู้สึกว่าโอเคมากๆทีนี้ผมจะพูดถึงอารมณ์ที่เราได้ดูเนื้อเรื่องกันนะครับมันจะมี2เรื่องที่ผมอยากพูดถึงก็คือเรื่องภาพแล้วก็เรื่องเพลงนะผมจะคุ้นเคยมากเวลาที่มีเพลงของการแปลงร่างโจเกรสเพลงของการแปลงร่างแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยคืออารมณ์ตรงเนี้ยมันจะฝังอยู่ในหัวเราและทีนี้พอภาพการแปลงร่างแนวๆนั้นโผล่มาปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันต้องเป็นแบบนี้นะแล้วทีนี้เนื้อเรื่องของในภาคนี้เขาก็ปูมาดีเลยครับว่าโอ้โหอารมณ์แบบนี้ถ้าเราใส่เพลงแบบนี้ถ้าเราใส่ภาพแบบนี้มาแฟนๆจะต้องนึกย้อนไปถึงการดูภาค Zero Two เป็นแน่แท้เลยซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่าทำสำเร็จนะครับผมคือผมรู้สึกว่าถ้าใครเคยดูภาค Zero Two มาประมาณสัก 2-3 รอบขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับพวกภาพอารมณ์การแปลงร่างอะไรพวกนี้มันจะติดตามมาพอมาดูภาค movie นี้เขาก็สามารถดึงความทรงจำเหล่านั้นออกมาได้อย่างเนียนๆเลยครับผมและแน่นอนว่าเรื่องของภาพมันก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นดิจิมอนของพวกเด็กๆเท่ยังไงก็เท่อย่างนั้นนะครับบวกกับการที่ว่ามันจะต้องมีดิจิมอนตัวอื่นแล้วก็มีดิจิมอนที่ผมใช้คำว่าต้องเล่นใหญ่นะครับดิจิมอนพวกแนวๆเนี้ยเขาก็จะทำภาพออกมาได้สวยซึ่งตรงนี้ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นภาพที่สวยแล้วก็เป็นภาพที่สว่างแต่ทีนี้เนี่ยมันกลับมีความหลอนมีความ dark อยู่ในนั้นมีปมอะไรต่างๆนานาที่จะเป็นเรื่องใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้อะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็น contrast ที่โอเคนะครับเรียกว่าในเรื่องของภาพเรื่องของเพลงเรื่องของ sound อะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราดูปุ๊บเราจะได้อารมณ์ของความเป็น Digimon Adventure Zero Two และทีนี้เราก็จะได้อารมณ์ของการเป็น movie ที่เราคาดหวังของใหม่ๆอะไรพวกนี้ให้มันมาปรากฏในเนื้อเรื่องและทีนี้ประเด็นต่อมาที่ผมจะพูดก็คือเรื่องที่ผมอาจจะใช้คำว่าผิดหวังก็ได้นะครับคือผมจะบอกว่าการไปดูดิจิมอนแต่ละครั้งหรือการดูดิจิมอนแต่ละภาคเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังก็คือการที่เราได้เห็นดิจิมอนตัวใหม่ๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องดู movie ก็ได้นะเวลาที่ผมจะได้ดูดิจิมอนที่เป็นอนิเมะภาคใหม่ผมก็จะคาดหวังอะไรแบบนี้อยู่เสมอซึ่งความคาดหวังในเรื่องนี้ของผมมันจะมา2ทางทางที่1คือร่างใหม่ของพวกพระเอกทางที่2คือศัตรูที่จะต้องทำให้พระเอกเนี่ยได้ใช้พลังนั้นในการต่อสู้ซึ่งประเด็นตรงนี้ถ้ายกให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคือในภาค Last Evolution Kizuna นั่นแหละครับในภาคนั้นเนี่ยศัตรูใหม่มาดิจิมอนตัวใหม่อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มีมาให้เราเห็นได้บ้าง และทีนี้ในฝั่งของพระเอกมันก็จะมีดิจิมอนร่างใหม่ ซึ่งดิจิมอนร่างใหม่ที่ผมเห็นในภาค Last Evolution Kizuna เนี่ยผมจำได้ว่าผมค่อนข้างประทับใจนะครับว่าดิจิมอนตัวใหม่ของฝั่งพระเอกเป็นแบบนี้เลยเหรอก็คือแบบว่าสเกลเป็นแบบนั้นไปได้อะไรแบบนี้ แต่ว่าพอมาในภาค Zero Two The Beginning ปุ๊บ oh my god ตัวร้ายเป็นดิจิมอนตัวใหม่ อันนี้สำหรับผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คาดหวังแล้วมันก็มักจะเจออะไรพวกนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในฝั่งของดิจิมอนตัวใหม่ของฝั่งพระเอกดีกว่าครับ บอกได้เลยว่าอันเนี้ยผมค่อนข้างผิดหวังกันละกันนะครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าเนื้อหาสำคัญผมจะไม่สปอยอะไรทั้งสิ้น แต่ใช้คำว่าร่างใหม่ของดิจิมอนของเด็กๆที่ถูกเลือกที่ผมมักจะคาดหวังเวลาดูพวกแบบดิจิมอนภาคใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ขอตัดคะแนนหน่อยนึงกันละกันนะซึ่งนี่ก็เป็นจุดเดียวที่ผมรู้สึกว่าผิดหวังเท่านั้นเองแต่มองในมุมว่ามันจะกระทบกับทั้งความรู้สึกทั้งหมดที่ผมดูมาเลยไหมไม่นะครับผมผิดหวังแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแต่ถ้าเทียบกับเรื่องทั้งหมดที่ผมพูดมาเมื่อกี้ไอ้พวกที่ผ่านมาเมื่อกี้สามารถทดแทนไอ้ความผิดหวังเล็กๆที่ผมมีเนี้ยได้หมดเลยคือพอผมคาดหวังเรื่องแบบร่างใหม่ของดิจิมอนฝั่งพระเอกใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการคาดหวังเรื่องของการต่อสู้ที่มาต่อสู้กันด้วยนู่นนี่นั่นเนาะคือพอผมผิดหวังในเรื่องของร่างวิวัฒนาการของฝั่งเด็กๆปุ๊บเนี่ยมันก็ต่อยอดมาเรื่องของการต่อสู้ที่ผมก็แอบมีความผิดหวังอยู่ในนั้นด้วยครับถ้าเอาแบบว่าเรื่องของการต่อสู้แบบว่าเปียงๆปังๆเลยนะผมชอบของ Last Evolution Kizuna มากกว่าครับผมคืออันนั้นมันมีการต่อสู้ที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นภาพจำสำหรับแบบว่าความสัมพันธ์ของดิจิมอนกับเด็กๆที่ถูกเลือกมากกว่านะและในจุดที่ผมดู Digimon Movie ของภาคนี้จบลงแล้วนะครับความรู้สึกที่หลายๆคนอาจจะคาดหวังว่าถ้าเกิดว่าเราดูแบบ Last Evolution Kizuna มาแล้วมันจะมีบางปมที่ควรจะมีการเฉลยให้เรารู้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของพวกไทจิอากุมอนยามาโตะกาบูมอนจะเป็นยังไงล่ะจะกลับมาหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับคือผมจะบอกว่าเหมือนเขาจะเฉลยแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเฉลยหรือเปล่านะครับใช้คำว่ามันต้องมีการตีความซึ่งหมายความว่าไอ้ที่คิดไว้ว่าปมตรงนั้นจะได้รับการคลี่คลายก็อย่าไปคาดหวังมากนะครับอาจจะมีมุมที่ต้องตีความแล้วก็อาจจะต้องมีมุมมาถกเถียงกันอีกทีนึงซึ่งตรงนี้เดี๋ยวถ้าผมรวบรวมข้อมูลอะไรได้มากกว่านี้เดี๋ยวไว้มาคุยกันอีกทีนึงก็แล้วกันแต่สำหรับผมตอนจบแบบนี้มันก็ไม่ได้แย่สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าถ้าจะให้ตอบคำถามว่าในตอนจบของภาค The Beginning นี้มันสามารถกลายเป็นตอนจบของภาค Zero Two ที่เราได้เห็นได้ไหมผมมองว่าตอนนี้มีโอกาสเป็นไปได้ครับถ้าเทียบกับของ Last Evolution Kizuna ที่ใช้คำว่าถ้าจบแบบนั้นปุ๊บความสัมพันธ์ของดิจิมอนมันเป็นแบบนี้นะเมื่อถึงจุดหนึ่งมันจะต้องหายไปมันจะต้องสลายไปอย่างนี้มันจะไม่สามารถจบแบบ Zero Two ได้ครับแต่ทีนี้พอมี The Beginning มาปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะจบแบบนั้นได้ตรงนี้แม้ว่าเขาจะไม่ได้เขียนให้มันชัดเจนขนาดนั้นแต่ในฐานะแฟนๆอย่างเราถ้าเราดูเนื้อเรื่องแล้วเราเข้าใจว่าเขาต้องการสื่อประมาณนี้นะที่เหลือไปคิดต่อเองตรงนี้ก็พอจะมีความเป็นไปได้เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือเป็นการตีความของผมไงผมก็เลยรู้สึกว่ามันจบแบบในภาค Zero Two ได้ใครที่ดูมาแล้วและเห็นตอนจบเป็นแบบนี้มีความคิดเห็นกันยังไงถ้าอยากจะพูดคุยสปอยอย่างที่ผมบอกนะใส่คำว่าสปอยไว้แล้วก็พิมพ์เนื้อหาที่อยากจะแบบ discuss กันอย่างนี้มาพูดคุยกันได้ผมเองก็อยากรับรู้มุมมองของท่านผู้ชมด้วยว่าเฮ้ยเห็นตอนจบแบบนี้แล้วคิดกันยังไงนะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของความรู้สึกหลังจากที่ผมไปดู Digimon Adventure 02 The Beginning มาแล้วท่านผู้ชมที่ไปดูมาแล้วมีความรู้สึกยังไงมีความคิดเห็นยังไงนะครับอยากพูดคุยอะไร ใส่สปอยเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันใต้คอมเมนต์ได้หรือถ้าท่านผู้ชมมีความรู้สึกอื่นๆมีความคาดหวังยังไงก่อนไปดูหรือดูแบบว่าอยากรีวิวความรู้สึกสั้นๆอะไรเงี้ยไม่ได้สปอยอะไรเยอะแยะก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรสนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างในส่วนของคลิปนี้ก็ถ้าดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ